ว่าจะไลฟ์เขาให้ไลฟ์วันศุกร์ทีเดียวเลย
มีเปลี่ยนใจด้วยจะเปิดจะเปิดกล้องอยู่แล้ว
เผื่อมันมีไอ้ หกเก้าเก้ามันลดอยู่ไง
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะที่ชมอยู่ทางช่องทางไลฟ์สดนะคะวันนี้พามาอยู่ที่ รองเท้าหนังแท้ L'ourson รองเท้าแฟชั่นของคุณผู้หญิงนะคะ L'ourson วันนี้ราคาหลักพันวันนี้เหลือห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาททั้งหมดเลยบอกเลยว่าหนังแท้ L'ourson มีหลายแบบด้วยแต่ว่าไซส์จำกัดนะคะยังไงคุณลูกค้าที่สนใจยังไงลองถามสอบถามไซส์เข้ามานะคะมาเริ่มต้นที่คู่แรกก่อนเลยไปเลยนะคะรองเท้าบูทค่ะนี่บูท L'ourson คู่นี้ค่ะเป็นบูทกำมะหยี่นะคะส้นสูงพี่อันนี้ส้นสูงประมาณเท่าไหร่พี่ใหม่ นิ้วหนึ่งเหรอส้นสูงหนึ่งนิ้วเป็นส้นไม้เนาะเป็นส้นไม้เป็นกำมะหยี่นะคะรุ่นนี้มีซิปให้สวมใส่ง่ายแล้วก็เป็นกำมะหยี่ที่นิ่มหนังกำมะหยี่ใช่ไหมคะหนังนิ่มแล้วก็รุ่นนี้ราคาป้าย สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า วันนี้ขาย ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทใครสนใจรองเท้าบูทวันนี้นะคะห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทมีแค่เบอร์เดียวเบอร์สาม สามสิบหกมีแค่เบอร์สามสิบหกมีสองคู่หมดแล้วหมดเลยราคานี้จาก สองพัน เหลือ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ใครสนใจทักมาไปต่อค่ะรุ่นถัดมาอันนี้ก็ยังอยู่ที่หนังแท้เป็นแบบว่า ส้นสูงมากเลยเนาะพี่เนาะ เป็นส้นสูงนะคะแบบสวมนะคะแต่งเพชรอันนี้เท่าไหร่นะพี่สักห้านิ้วเลยเนาะ ห้านิ้วเลยอ่ะสูงปริ๊ดเลยอ่ะ
จะเสริมด้านหน้าด้วยมันจะไม่เมื่อย
อ๋อแต่ว่าเขาจะเสริมตรงนี้ให้จะไม่เมื่อยเพราะว่าเขาจะเสริมตรงนี้ให้ไม่ได้ดำมากนะคะเหมือนจะสูงนะแต่เขาเสริมตรงนี้ให้เพราะฉะนั้นจะไม่เมื่อยมากคู่นี้ราคาปกติ สองพันเจ็ดร้อย สองพันเจ็ดร้อย วันนี้เหลือห้าเก้าเก้า ห้าเก้าเก้าหนังแท้ใส่นานใส่ทนแล้วก็รูปแบบสวยมากใครสนใจอันนี้มีเบอร์ไหนบ้างคะพี่ รุ่นนี้ ตัวที่โชว์จะเป็นเบอร์สาม เบอร์สามสิบเก้าเนาะตัวที่โชว์จะเป็นเบอร์สามสิบเก้านะคะ เหลือไซส์ใหญ่สุดห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะไปต่อค่ะนี่รุ่นถัดมารุ่นนี้สามสิบเก้าเหมือนกันอ๋อสามสิบเก้าเหมือนกันรุ่นนี้ก็ห้าร้อยเก้าสิบเก้าเบอร์สามสิบเก้ามีเบอร์เดียวเลยเนาะอ๋อโอเคเป็นทรงแบบสูงเนาะหรือว่าจะเป็นทรงนี้ก็ได้เนาะเป็นแบบรัดส้นด้วยเนาะอ่า ตัวนี้รัดส้นอันนี้ก็สามสิบเจ็ดเบอร์สามสิบเจ็ดอันนี้ก็สวยนะรัดส้นด้วยนะคะเบอร์สามสิบเจ็ด ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาททุกคู่เลยคุณลูกค้าต่อมารุ่นนี้จะมีสองสีนะคะสีดำกับสีบอลทองนะคะนี่ จากราคา สองพันแปดร้อย หนังแท้นะคุณลูกค้า วันนี้เหลือ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นสวมแล้วก็รัดส้นนะคะ ก็เวลาใส่จะเดินง่าย ส้นสูงก็จริงแต่ว่าเขาเป็นแบบใส่แล้วกระชับนะคะ แล้วก็มีเสริมหน้าให้แบบนี้ไม่เมื่อยนะคะ ส้นสูงแต่ว่าเสริมหน้าให้ เพราะฉะนั้นเรื่องเมื่อยไม่เป็นประเด็นนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทอ่ะใครไม่ชอบส้นสูงวันนี้มาส้นเขาเรียกว่ารุ่นส้นตันเนาะ ส้นตันรัดส้น คู่นี้ก็สวยนะคะ เป็นสีเนื้อ รุ่นนี้ใส่แล้ว ตัดตัดกับผิวมากนี่คุณลูกค้าดูนี่ รุ่นนี้ก็ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ใช่ค่ะ
ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท รุ่นนี้มีกี่สีพี่
สองค่ะสีเทา
สองสีเนาะ สีเทานี่ มีสีเนื้อกับสีเทานะคะ รุ่นที่โชว์จะเป็นไซส์
สามห้าไหม
อ่าไซส์ดูตรงไหนเนาะพี่
ไซส์ให้สามค่ะสามห้าค่ะ
อ๋อ รุ่นที่โชว์ตัวนี้สามสิบห้าเบอร์สามสิบห้าเนาะมีสองสีนะคะ
ใช่สีเทากับสีครีม
สีเทากับสีเนื้อ เอ้ยสีเทากับสีครีมห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ มาดูรุ่นต่อไปนี่รุ่นนี้อ่าสวัสดีค่ะ พี่น้อยมาอีกแล้วนะคะ <laughs> ติดตามเช็คโปรโมชั่นตลอดอยากดูรุ่นไหนเป็นพิเศษทักมานะคุณพี่ รุ่นนี้ก็คือส้นประมาณสามไหมพี่
สามนิ้ว
ส้นสามนิ้วครึ่งนะคะ ก็ ส้นสวยนะ แต่งลายแบบสวยมากเลยรุ่นนี้สวยที่ส้นอะ่ะเออ แล้วก็เสริมหน้าให้สามนิ้วครึ่ง
มีไซส์อยู่สามแปดสามเก้า
ไม่สูงมากไซส์สามแปดสามเก้าไซส์สามสิบแปด สามสิบเก้าราคาป้ายเขา
พันเก้า
พันเก้าวันนี้เหลือห้าร้อยเก้าสิบเก้าหนังแท้คุณลูกค้าใส่นานใส่ทน รุ่นนี้ก็นิ่มมาก L'ourson นะคะห้าร้อยเก้าสิบเก้าสวยมากเลยคุณพี่ชอบเป็นรุ่นไหน <laughs> ลองดูลองดูหรือพี่น้อยไม่มั่นใจแวะมาดูหน้าร้านนะ คุณพี่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท ดูรุ่นไหนเป็นพิเศษก็ลองทักมาเดี๋ยวน้องซูมให้ใกล้ๆนะคะ ขออนุญาตดูเป็นรุ่นรุ่นส้นตันหน่อยรุ่นนี้ลูกค้านิยมเนาะเพราะว่าใส่สบายแล้วก็เสริมส้น
สบายไม่รั่วเลย
ให้นิดๆ สองพันเก้าร้อย อย่าตกใจนะคะ วันนี้น้องไม่ขายราคานี้แน่นอนนะคะ เหลือห้าร้อยเก้าสิบเก้า ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันนี้เบอร์ไหนพี่
สามสิบเก้าไหม ไซส์อยู่นี่สามเก้าค่ะ
รุ่นนี้เบอร์สามเก้าสีเทานะคะ แต่งกากเพชรให้ปักหมุดให้แบบนี้เลย หนังแท้ใส่นานใส่ทนวันนี้จ่ายห้าร้อยเก้าสิบเก้าพอจากคู่ละ สองพันใครสนใจ
ใครที่เท้าใหญ่สนใจ
อันนี้
ได้เลย
ใช่ไหมสามเก้าใช่ไหมส่วนใหญ่จะเป็นเบอร์ใหญ่เนาะพี่เนาะเบอร์สามเก้าขึ้นเนาะประมาณนี้ใช่ไหม
มาก ใครที่ต้องการไซส์ใหญ่ๆก็แนะนำทางนี้ได้เลย
อ่าคุณลูกค้าที่มีไซส์สามเก้าไม่อยากจ่ายแพงเนาะสามเจ็ดก็มีมะสามเจ็ด
สามเจ็ดนี้จะไม่มีค่ะจะมีสามเก้าสี่สิบ
ไม่มีเลยใช่ไหมโอ้สามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดประมาณนี้ ส่วนใหญ่เป็นสาวไซส์ใหญ่เนาะสามเก้าสี่สิบสี่สิบเอ็ดจะมีไซส์นะคะ นี่สีดำ
ใครหาไซส์ไม่ได้เชิญทางนี้
เชิญทางนี้ราคาถูกด้วย เออ หนังแท้ วันนี้ขายห้าร้อยกว่าบาทพอห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท สีดำก็สวยนี่ รุ่นนี้แหละใส่สบายเนาะพี่เนาะ แล้วก็ส้นแบบหนึบมากเลยนะคะ เป็นยาง
ของพื้นดีนะ
ยาง พื้นดีเกาะแน่นนะคะ แล้วก็ใส่สบายรุ่นนี้สีดำสวยใส่ได้กับทุกชุด หรือจะชอบเป็นสีทองก็ได้นี่สามเก้าเหมือนกันเนาะพี่ สีทองก็สวยนี่ อันนี้ออกงานได้เลยจะใส่กับชุดตีนแดง ชุดตีนอะไรก็ใส่ได้หมดผ้าไหม แม่เจ้าสาวแม่เจ้าบ่าวนะคะ เขาเรียกอะไรนะเดินเก็บซองชุดรองเท้าใส่ออกงานแต่จริงๆใส่กับยีนก็ได้เนาะยีนเสื้อยืดก็ได้นะคะได้กับทุกชุดเลยรองเท้าทรงแบบนี้คุ้มมากห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทใครสนใจคู่ไหนยังไงลองทักมามาดูแบบถัดมาจ้ะก็ยังเป็นส้นตันอยู่นี่เป็นไง รุ่นนี้เพชรด้านข้างกับด้านหน้าแบบนี้อ่าอันนี้เป็นแบบคล้ายๆสีอะไรนะพี่
โทนน้ำตาลอ่ะ
โทนน้ำตาลทองทองเนาะออกน้ำตาลทองห้าเก้าเก้าจากคุณพี่
จ้ะ
เบอร์สามสิบเก้าเหมือนกันราคา สองพันเก้าสิบห้า วันนี้จ่ายน้องห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทพอใครจะรับทักมานะคะสีดำก็มีสิบโซนนี้นี่ นี่ เป็นไงโอ้โห สวยๆคุณลูกค้าหนังแท้นะจ๊ะหนังแท้ระยะการใช้งานก็
สามสี่ปี
สามสี่ ปีจ่ายแค่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทคุ้มมากดีกว่าไปจ่ายแบบราคาเบาลงแต่ว่าขาดเร็วเนาะเออเพราะฉะนั้นนี้ใส่นานใส่ทนห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทใครสนใจทักมานะคะ
ใช่
แล้วก็ ขอโชว์เป็นรุ่นไหนต่อดีพี่เป็นอันนี้เขาเรียกว่าแคชชูเนาะ
เป็นสไตล์ลำโล
เป็นสไตล์ลำลองนะคะรุ่นนี้ก็ใส่ทำงานได้เนาะ
เป็นไซส์ใหญ่ทั้งนั้นเลย
เป็นไซส์ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะ
สามเก้าสี่สิบ
สามเก้าสี่สิบนะคะสามเก้าสี่สิบหนังนิ่มมากหนังแท้ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่องราคาป้ายหน่อย
ได้หมดเลย
สองพันสามร้อย สองพันสามร้อย วันนี้เหลือห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแต่ว่าน้องมีแค่ไซส์สามสิบเก้านะคะวันนี้ใครใส่สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ดโชคดีมากคุณผู้หญิงนะคะไลฟ์นี้เลยนะคะนี่ ห้าเก้าเก้าทั้งหมดเลยหนังนิ่มมากจะบอกคุณลูกค้ายังไงดีเนี่ย นิ่มมากคุณลูกค้านะคะ เขาทนด้วยนิ่มด้วยไม่เหมือน พี ยู นะคะอันนี้จะทนกว่า พี ยู นะคะอันนี้ก็สามสิบเก้าจากห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนี่ ประมาณนี้เลยคุณลูกค้ามีเยอะนะนี่ ใครชอบแบบว่าส้นแบบตันๆมีเยอะนี่ตันรัดส้นนะคะ นี่โอ้ยหยิบคู่ไหนมาก็สวยหมดเลยอ่ะนี่ เป็นไงนี่รัดส้นรุ่นนี้ส้นยืดด้วยนี่ เห็นไหมนี่ อันนี้เป็นออกกึ่งกึ่งแนวสุขภาพสวยคุณพี่สุดาบอกน้องบอกเลยคุณลูกค้าคุณผู้หญิงที่ชมน้องไลฟ์สดนะคะเบอร์สามเก้าเบอร์สี่สิบ สี่สิบเอ็ดมีของแน่นอนจะแบบไหนไซส์ไหนก็นะคะน้องมีของให้นะคะขอเป็นสาวที่แบบเท้าใหญ่นิดนึงนะคะนี่สวยจริงๆคุณพี่นะคะแล้วทนน้องบอกเลยจ่ายห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทอยู่ได้ สองสาม ปีเพราะฉะนั้นราคานี้คุ้มมากนะคะไม่ขาดไว้แน่นอนเพราะว่าของเราเป็นหนังแท้นะคะ L'ourson แฟชั่นค่ะนี่ สวยมีหลายแบบยังไงคุณลูกค้าที่สนใจไม่มั่นใจอยากจะมาลองเลือกดูก่อนแวะมาที่เคาน์เตอร์ L'ourson นะคุณลูกค้าอยู่ประตูหนึ่ง เค เอฟ ซี นะคะก็สินค้านี้ก็ราคานี้จนกว่าของของจะหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นสาวที่ไซส์แบบสามเก้าขึ้นไปนะคะวันนี้ไม่ต้องจ่ายแพงแวะมาที่เคาน์เตอร์ L'ourson นะคะย้ำ สองพัน ราคาคู่ละ พันเก้าร้อย สองพัน วันนี้เหลือห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทโอ้โหถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะยังไงแวะมานะคุณลูกค้าก็ขอบพระคุณคุณลูกค้าที่ติดตามไลฟ์สดนะคะ ก็ใครสนใจโปรโมชั่นนี้มาเลยนะคะ ก็ราคานี้รอคุณลูกค้าอยู่ค่ะ แล้วก็คุณลูกค้าที่มีวงเงินเราชนะนะคะ ในบัตรสวัสดิการหรือว่าบัตรประชาชนนะคะ สามารถใช้ซื้อสินค้าในเคาน์เตอร์แบรนด์เนมเกรด A ของทางห้างได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรองเท้านะคะ หรือว่าจะเป็นเนี่ยโซนยีนนะคะแม็กยีนลีวายบีเจนะคะ หรือจะเป็นเสื้อผ้าคุณสุภาพสตรีนะคะ L อีโตคินมินนา ไอ เอ็ม เค นะคะไฟอัพมิกเซลได้หมดเลยนะคะ กับวงเงินเราชนะค่ะ ยังไงใครสนใจก็แวะมาใช้บริการกันนะคะ ไลฟ์สดวันนี้รอบเย็นลาไปก่อน ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามนะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวขอตัวไปหาโปรโมชั่นพิเศษพิเศษมานำเสนอคุณลูกค้าอีกนะคะ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ ลาไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ไปแล้วค่ะ